คุณมีอะไรจะพูดก็พูดมา หรือถ้าจะตบตีกันอีก ฉันก็พร้อมจะสู้
ฉันจะหยุด
หยุด
ใช่ ฉันจะหยุดเพราะฉันชนะเธอแล้ว ไม่มีอะไรที่ฉันต้องทำอีกแล้ว เพราะว่าดูเธอสิ เธอไม่เหลืออะไรให้ฉันเอาชนะได้อีกแล้ว
คุณคิดว่าฉันแพ้คุณแล้วงั้นสิ
ทำไม จะทำอะไรฉันเหรอ
ฉันอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เพราะกรรมมันอาจจะตามติดตัวคุณเอง
เรื่องอะไรอะ เรื่องที่เธอกล่าวหาว่าฉันเป็นคนทำร้ายพ่อเธอเหรอ
จะกล่าวหาหรือไม่กล่าวหาเนี่ย ให้พ่อฉันเป็นคนพูดเองดีกว่าไหม
แล้วมีหลักฐานไหมล่ะ กับอีแค่คำพูดของคนพิการติดเหล้าเลอะเลือนอย่างพ่อเธอเนี่ย จะทำอะไรคนอย่างฉันได้
งั้นคุณก็ยอมรับแล้วใช่ไหมล่ะว่าคุณเป็นคนทำ
ฉันจะทำ หรือไม่ได้ทำ เธอก็เอาผิดอะไรฉันไม่ได้
ถึงฉันจะเอาผิดไม่ได้ คุณคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดใครล่ะ ระหว่างพ่อ กับคุณ
เธอไม่ได้ยินเหรอที่ฉันพูดเมื่อกี้นี้เนี่ย ว่าเขาพร้อมที่จะทิ้งเธอ ทิ้งพ่อ แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยฉันทุกอย่าง ถ้าฉันยอมหยุด <laughs> เธอยอมรับเถอะว่าเธอแพ้แล้ว ไม่มีใครเขาเอาเธอแล้วเธอไม่เห็นหรอว่าสายตาของทุกคนที่เขามองเธอมันเป็นยังไง ทั้งผัวเก่าทั้งชู้ทั้งผัวใหม่แล้วก็น้องชายของเธอด้วย
คุณปล่อยให้ฉันมาถึงจุดนี้แล้วนะ คิดว่าฉันจะปล่อยให้คุณลอยนวลไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ คิดว่าฉันจะยอมแพ้คุณงั้นเหรอ
ไม่ยอมแล้วจะทำอะไรฉัน เธอไม่มีอะไรสู้ฉันได้อีกเลย ฉันเหนือกว่าเธอทุกอย่าง จะฉันหรือนาเธอก็เอาคืนจากฉันไม่ได้เธอไม่มีอะไรจะเอาคืนจากฉันได้ไม่มีไม่มีเลย เอาสิ ทำอะไร จะตบเหรอ จะตบจะฆ่าฉันให้ตายอ่ะ เธอก็แพ้ฉันอยู่ดี
ฉันเคยเตือนคุณแล้วไง ว่าอย่าบีบให้ฉันต้องเป็นหมาจนตรอกเพราะหมาบ้าอย่างฉันเนี่ยจะกัดคุณไม่ปล่อยแน่
หรอ ก็ลองดูสิ
มาปั่นหัวอะไรคุณยอดเขาอีกเลย ยอดครับ อย่าไปฟังเขานะครับ
ไม่มีอะไรต้องให้ข้ามอีกแล้ว
ผมว่าเรารีบไปดีกว่าครับ ผมจองโต๊ะดินเนอร์ไว้ที่สกายบาร์เดี๋ยวจะไม่ทันนะ นะครับ
เกลียดจังหัวใจที่มันโหยหาแต่ความรัก